สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงยาจะ ทำภารกิจนำ บัวยักษ์ลูกไม้ต้นที่ห้าต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ไปปลูกที่ สำนักสงฆ์ หุบกระทิงนะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัด นครราชสีมานะครับ ก็ลุงยาก็จะวิ่งไปทางเส้นสามศูนย์สี่ปักธงชัย เนาะ ปักธงชัย ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ ลุงยาใส่ กระมังซักผ้าไว้นะครับก็ดิน ดินจะเยอะมาก <laughs> วิธีการเดี๋ยวลุงยาก็ยังงงอยู่นะครับว่าจะยกยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามภารกิจกันนะครับลุงยานำไปถวายนะครับไปถวายปลูกที่บ่อดิน สำนักสงฆ์หุบกระพงหุบ หุบกระทิงนะครับหุบกระทิง วังน้ำเขียวนะครับ วังน้ำเขียวเส้นปักธงชัยวังน้ำเขียวนะครับ โคราชเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมภารกิจกันนะครับ ครับ ลุงยาจะเอาไปทั้งกระมังนี้เลยนะครับก็เอาดินออกแล้วเนาะ เอาดินออกข้างๆหน่อยนึงนะครับไม่ให้เขาสะเทือนมากนะครับ แต่ยกคนเดียวยังไม่ไหวเดี๋ยวหาคนช่วยยกนะครับไปไปกันครับ เนี่ยหนัก ลุงยาไปอย่างนี้เพื่อไม่ให้เขาช้ำเยอะนะครับ ก็ไปถึงก็ปลูกก็จะได้งามเลย เดี๋ยวเอาเลนปิดรากเขาสักนิดนึง อ่ะเอาละเดี๋ยวเอาน้ำใส่นะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงยาเอาน้ำใส่ก่อนนะครับ ครับก็ เก็บใบไว้นะครับ เดี๋ยวน้ำมาใส่ เอ่อก็ไม่รู้ว่าในระหว่างเดินทางกระถางเขาจะแตกหรือเปล่านะครับแต่ก็เสี่ยงดูนะครับ อ่ะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวลุงยาจะเอาสีม่วงนี้ไปด้วยนะครับนี่นะครับ อ่าจะได้ตัดกันสองสีนะครับนี่ครับ อ่านี่นะครับต้นนี้นะครับ ก็อ่าเอาสีม่วงนี้ไปอีกต้นหนึ่ง อ่าแล้วก็เอา สีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูไปอีกต้นหนึ่งนะครับรวมไปสามต้นเนาะ <laughs> ก็เรายังไม่รู้ว่าบ่อบ่อจะลึกขนาดไหนนะครับแล้วก็น้ำจะเยอะไหมเนาะ แล้วก็ ทีนี้ว่า ก็ลองลองไปปลูกสามต้นก่อนนะครับทดลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยว เราไปรับชม ที่ สำนักสงฆ์ หุบหุบกระทิงนะครับ <laughs> นึกนึกนึกยากเนาะที่ วังน้ำเขียวนะครับวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับลุงยาก็จะวิ่งไปจากฉะเชิงเทรา วังน้ำเขียวก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลภารกิจวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า ไปถึงสำนัก สำนักสงฆ์เขาหุบหุบกระพงแล้ว สถานที่ปลูกบ่อบ่อจะดีไหมเนาะ <laughs> แต่ก็ปลูกนะครับเพราะว่า ลุงยาโทรไปติดต่อหลวงพ่อที่สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์แล้วนะครับว่าจะไปอ่า อ่าไปปลูกบัวถวายวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่าก็จะเอาต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับสีขาวเปลี่ยนเป็นชมพู อ่าปลายกลีบงุ้มๆฝักเงินฝักทองนะครับฝักโชคลาภอ่ะ เป็นสามต้นนะครับ